คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ ในส่วนของเกมยิงปลานะครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม kagaming นะครับ kagaming วันนี้ ผมจะไปเอาคืนทวงคืนที่โพไซดอนอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่โดนมาครับเหงื่อแตกเลยนะ โดนโพไซดอนนะครับเหงื่อแตกเลย กดถูกใจกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ใต้คลิปนี้ก็มีให้กดนะครับ เข้าไปกดและเข้าไปดูกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับ ขออนุญาตเบาเสียงหน่อยนะครับ นิดนึงครับ โอเคนะ โอเคครับ วันนี้ผมไปที่ห้องเดิมห้องบอลนะครับ งบผม หนึ่งพัน บาทครับ วันนี้จะมาทวงคืนที่ตัวใหญ่ของเขานะครับโพไซดอน ไปครับ เราเล่นรอเวลาไปก่อนเลยครับห้าสิบสตางค์ครับ ต่อหนึ่งนัด ไปเลยครับ ตรงซ้ายตรงขวาระวังนะฮะ อย่าเอา ตำแหน่งที่เรายิงไปโดนนะ มันจะผิดพลาดไปนะครับ หน้าจอมันจะเปลี่ยนไปนะครับ เงินหาย ไม่รู้ตัวเรา ตามคืนยากครับ ตามคืนไม่ได้นะครับ เอาว่าง่ายๆเลยนะ มันยากที่จะตามคืนนะ ต้องดูดีๆนะครับ ระวังกันนิดนึงครับ ไปครับ ไปที่ห้าสิบตังค์ ไปเรื่อยๆครับ ขอให้โพไซดอนโผล่มาไวครับ เกมจะจบไวมากขึ้นนะ ผมว่านะ <laughs> ไม่รู้ไวเขาหรือไวเรา อ่าไปครับ ไปยิงไปครับ ตายยากๆสงสัยจะมาช้าแน่เลยดูแล้วโพไซดอนเนี่ย นะ ไอ้เรายิงไปเพลินเลยนะอย่างนี้ จะกินเราไปร้อยอย่างนั้นนะ เต่าเพิ่งจะมาเลยเนี่ย ไปไหนมาเต่า เดินช้าอ้อแตกไป เออ แตกไปดิ ยิงไป อ่า ตัวนี้มาแล้วครับไฟดราก้อนครับ มังกรไฟเหรอ ล็อกได้ไหมลองดูนะ ไปครับ ไม่ยิงดีกว่านะพอแล้วไม่ไปครับไปที่อื่นครับ อ่าไปที่อื่นครับเปิดอัตโนมัติไปเลยครับเปิดล็อกไปอัตโนมัติแล้วแต่เขาจะยิงอันไหนก็ครับไปเลย อ้าว มายิงให้เราไปแล้วอ่าไปดิ อ่าบาทเก้าครับ นั่น นั่นโอ้ยสิบเก้าบาทนะ ไอตัวนี้เท่าไหร่อยากรู้จังเลยเนี่ยหัวแหลมๆเนี่ย โอ้ยหงอนมันนี่แทงตายเลยนะ อ่าจบไปครับ ลักษณะนี้เดี๋ยวต้องเป็นขบวนมีขบวนมาแน่ๆครับ อ่าขบวนครับเดี๋ยวต้องมีขบวนแน่ๆครับ ไม่ตายนะ กุ้ง เวลาของเธอหมดแล้ว นะ ได้ครับสามสิบสามบาท ไปต่อครับไปต่อ เรายังได้ไปต่อครับไปครับ อุ้ย เนาะไปต่อครับ ไปต่อครับไปต่อไปเลย มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ ยิงนี่ยิงนี่เออยิง เงียบเหงาครับเป็นยังไง สี่บาท เงียบเหงาไหม โอ้โห ยังไง แข็งมาก โอ้โห โอ้โหครับไม่ไม่สามารถทำอะไรได้อีกครับวันนี้ โอ้เสียหายนะวันนี้เสียหายมากเลยนะ เสียหายจริงๆครับ เสียหายเสียใจเสียดายด้วยนะ วันนี้ไม่มีเด็ดให้ดูเลยเนาะตั้งใจให้เต็มที่เลยต้องต้องแก้แค้นเขาให้ได้นะ เจอใหม่คลิปหน้าครับไม่เป็นไร วันนี้ขอบคุณมากนะครับกดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ